โอเค เกมค้างเฉย มา แล้วซาซามิฟิวชั่นครั้งแรกในเทคนิค
แล้ว
นี่เป็นเกมครั้งแรกในชีวิต
ตอนอย่าเพิ่งกินนะลูก รอ
มันมา
เอายางเนี่ย
แซ่บๆเอาละครับ
มันเหลืองๆแดง
ไปซาซามิฟิวชั่นครั้งแรกที่เคยเล่นในชีวิต
นี่แล้วพวกหนูตอนนี้เราจะกันเลิกอะ
ซอมบี้ ถามหน่อยบ้านมันเป็นยังไงบ้างเนี่ย ซอมบี้ อยู่ปะเนี่ย มาแล้วเฮ้ย ให้เงิน มาสิ ความเร็ว โอเคสคริปต์ดีปะวะ ซอมบี้บ้าอยู่กันเหรอ ซอมบี้ฮัลโหล ซอมบี้ ช่วยบอกที ว่าจะไปบ้านเราช้าอย่าง ปรับความเร็วปรับความเร็ว ปรับความเร็ว ฮัลโหล เฮ้ย รอยาวหน่อย สรุปซอมบี้ไม่มา เหรอ พี่โน ฮัลโหล ซอมบี้อยู่เนี่ยไอ้ มาสักทีวะ เฮ้ย ถามเลย มาทำไมคือวันวะ สรุป zombie มันจะไม่มาจริงใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย คือถามจริง zombie มันจะไม่มาจริงเหรอ กลัว zombie ข้างหน้าไม่ใช่ เอาบักทีข้างหน้าเลยดีกว่า
บ้าน
เออ skip เลยดีกว่า แม่ มันไม่มาสักที เออ ก็ตั้งแกลลิงมานานแล้วนะเนี่ย แกลลิงพิชูเตอร์ ที่รู้ตู้ เฮ้ย เฮ้ย แค่ zombie ตัวเดียวเนี่ย รอนานขนาดนั้นเลยเหรอ
ให้เห็นถึงโบราณราชประเพณีอันดีงามของไทย ที่ได้ช่วยหล่อหลอมจิตใจประชาชนให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
กินมากมาก
พรั่งพรูความจงรักภักดีในชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ สร้างความเป็นมิตรอันมั่นคงให้แก่บ้านเมืองตลอดมา โดยเฉพาะประวัติศาสตร์
คลิปเลยดีกว่า โอเคผลลัพธ์คือ zombie ไม่มาจบ